สวัสดีค่ะ กี้เองนะคะ จากร้านกีกี้บราบูติกติดห้างเซียรังสิตค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ แต่ร้านจะไม่รับลูกค้าที่ไม่นัดเวลามาก่อนล่วงหน้าเลย ประตูหน้าร้านจะปิดตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าเราเน้นทำออนไลน์ เราเน้นขายออนไลน์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเซอร์ไพรส์หนูนะคะ วันนี้หนูอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังว่า เวลาซื้อของยังไงเนี่ยไม่ให้โดนมิจฉาชีพหลอก เพราะว่ามิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ หรือไม่ให้โดนกับดัก ไม่ให้โดนเขาวางยา ส่วนตัวหนูว่าเก่งแล้วหนูก็โดน หนูก็โดนเพราะว่าด้วยความที่เราคิดว่า ด้วยเราความคิดว่าเราคิดว่า เราเชื่อใจเขาอะพี่รู้ไหมมันมันเริ่มต้นตั้งแต่อะไร เอาตั้งแต่ วันนี้หนูไปหนูจับไตจับความโง่ตัวเองได้เลยคือหนูไปซื้อยา ยาวิตามิน เพราะว่าพอเราเริ่มอายุเข้าวัยทองอายุห้าสิบเจ็ดหนูปีนี้ห้าสิบเจ็ดวันที่สิบสองมีนาคมเนี้ย อีกไม่กี่วันเนี่ยวันนี้วันที่สองวันนี้วันที่สามมีนาพรุ่งนี้ก็สี่ห้าอีกอาทิตย์หนึ่งหนูก็ครบห้าสิบเจ็ดปี เราร่างกายเราเป็นวัยทอง พอมาเป็นวัยทองเนี่ยเราต้องลดแป้งเพราะว่าเรารู้ว่าน้ำหนักตัวเยอะเราจะเราจะเราจะย่อยยากแล้วมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนหนูเวลากินน้ำหนูจะต้องใช้ใช้เกลือชมพูเกลือชมพูแบบนี้ระวังนะคะพี่เกลือชมพูที่ขายตามตลาดที่มันเป็นผงๆเนี่ยมันก็เป็นเกลือปลอมอีกนะหนูก็เพิ่งรู้ พอหนูเข้าไปอ่านในกระทู้เกลือชมพูเนี่ยมันต้องเป็นเม็ดอย่างนี้พี่มันต้องเป็นเม็ดอย่างนี้อันนี้กระปุกหนึ่งประมาณร้อยนิดร้อยสิบร้อยยี่สิบหรือร้อยสี่สิบไม่รู้ซื้อตามท็อปแล้วเราก็สามารถ เอาเนี่ยคว่ำลงเนี่ยมันจะป่นป่นเหมือนป่นเหมือนพริกไทยเราเนี่ยใส่กระบอกน้ำ ใส่กระบอกน้ำดื่มเราเลยอย่างนี้เลยใส่กระบอกน้ำดื่มเราเพราะอะไรรู้ไหมทำไมต้องมีเกลือ มันมีแร่ธาตุมันทำให้เราไม่เป็นมือเท้าชา เราต้องมีเกลือ เราต้องมีเกลือเราต้องกินเกลือเพราะว่าเราอยู่ในห้องพัดลมอยู่ในห้องแอร์เหงื่อมันออกมาเนี่ยแต่ว่าร่างกายเราไม่เปียกไงแต่เหงื่อมันออกมาตอนไหนเราไม่รู้เหงื่อและเกลือแร่จะออกมาตามร่างกายดังนั้นเนี่ย ในในเซเว่นในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเขาถึงมีน้ำเกเตอเรดน้ำเกลือแร่น้ำสปอนเซอร์ขายเพราะอะไรเวลาคนเสียเหงื่อมากๆเขาให้กินน้ำเกลือแร่แต่นั่นคือก็คือกับดักเพราะมันจะมีน้ำตาลนึกออกไหมคะ มันมีน้ำตาลดังนั้นเนี่ยวิธีที่เราจะดูแลตัวเองได้ให้ดูให้ดีที่สุดก็คือเราใช้เราพกเกลือกระเป๋าน้อยๆใส่กระเป๋าตังไปเลย ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ต้องใช้น้ำปลานะคะแม่จ๋าเกลือเลยค่ะ ฉี่ก็ไม่เหม็นด้วยคราวนี้ อันนี้ก็คือกับดักอันหนึ่ง ที่เราจะไม่เข้าไปกิน เครื่องดื่ม พวกสปอนเซอร์พวกอะไรต่างๆหรือสปอนเซอร์เดี๋ยวนี้ถ้าเลือกเครื่องดื่มสปอนเซอร์เดี๋ยวนี้เขาก็มีเครื่องดื่มแบบ zero น้ำตาลนะศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันที่สำคัญอันที่หนูแบบอันที่หนูที่เจ็บจิตที่สุดเลยคืออะไรด้วย เพื่อนมาแนะนำว่ากี้รู้ไหมพอตัวเองเป็นวัยทองเนี่ยตัวเองจะเป็นคนขี้หงุดหงิดตัวเองกินเซนทรัมเลยเนี่ยนี่สปอนเซอร์ไม่ได้เข้านะแต่หนูอยากฝากพี่น้องทุกคนเพราะว่ามันถูกซื้อใน Shopee เลยค่ะกดลิงก์หาซื้อเลยอันนี้มันเป็นสำหรับผู้หญิงห้าสิบบวกพอเข้าไปอ่านดูแล้วโอ้โห คอลลาเจนก็มี ซึ่งเราไปซื้อคอลลาเจนมากิน นะ เราไปซื้อคอลลาเจนมากิน ในนี้ก็มีคอลลาเจน คอลลาเจนมากิน วิตามินซี บำรุงสายตา อันนี้บำรุงกระดูกนะ เรากินบำรุงกระดูก นะ อันนี้ยาช่วยย่อย นะ ต่างๆ ทั้งหมดเนี่ย เรากินมาเนี่ย ไอเนี่ยน่ะ เท่าไหร่เนาะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า มีหกสิบเม็ดค่ะ อันนี้หกสิบเม็ด วิตามินต่างๆเนี่ย เรากินน่ะ รวมทั้งยาที่เราจะกินแบบ ให้เราแบบ ให้เรารู้สึกว่าเราต้องมียาแก้บำรุงเข่าด้วยนะ เพราะว่ากระดูกไง ร่างกายเราเริ่มกระดูกเสื่อมแล้ว เพราะว่าวัยของคนมนุษย์แม่ทุกคนเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่ากระดูกเริ่มไปยิ่งเดินขึ้นบันไดเข่าจะดังก๊อบแก๊บ แต่บางท่านคนไหนสุขภาพดีก็ดี แต่วิธีแก้เข่าเสื่อมกี้บอกเลยนะ ให้ทุกท่านเนี่ยเดินเหินบ่อยๆ ถ้านั่งนานๆ แล้วนั่งท่าเดิมนานๆเนี่ย เข่าไป ทุกคนต้องทำให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหว เหมือนใส่น้ำมันจาระบีให้เข่า เราต้องเคลื่อนไหว เราอย่านั่งอืดจมอยู่แต่ท่าเดิมๆ หนูบอกได้เลย ทีนี้พอหนูไปเจอ เฮ้ย อันนี้ก็กิน อันนี้ก็กินได้หกสิบเม็ด อันนี้ก็หกสิบ กินไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเจออันนี้อันเดียว เล็บฉีกก็มี ซิงค์ แมก แคลเซียม สังกะสี มันครบทุกอย่าง คอลลาเจน ผิว วิตามินซี บี ใดๆต่างๆ มันมีทุกอย่าง เฮ้ย เราก็เลยบอกว่า แล้วเนี่ยกี่เม็ดรู้ไหมพี่ สองร้อยเม็ดกินได้เกินครึ่งปี กินวันละหนึ่ง หนึ่งเม็ด พันมิลลิกรัม ไม่ใช่หนึ่งเมล็ด พันมิลลิกรัม แต่อีพวกเนี้ยที่มันให้เรามาเนี่ย อีพวกเนี้ยที่มันขายแยกเนี่ย มันเป็นการค้ามันแยกขายแยกขายแยกขาย แล้วพอมารวมจริงๆนะ กินได้แค่ อ่า หก หกสิบเม็ดเนี่ย กินเช้า บังคับให้เรากินเช้ากับเย็นเนี่ย เพราะมิลลิกรัมมันน้อย แต่อีเนี่ยมันพันมิลลิกรัมไปเลยอ่ะ เออ ดูดิ มันมีพิมพ์รสในนี้อีกอ่ะ ดูดิ มันมีวิตามินอีในนี้อีกอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันคือกับดักของการตลาด พอลูกค้าโทรมาถามว่า อ้าวยา อีกตัวหนึ่ง อันนี้สำคัญ หนูเป็นกรดไหลย้อน ยา เอาแค่ยาอย่างนี้นะ หนูขอปิดชื่อนะคะ เนี่ย เป็นใสๆเนี่ย เอาเป็นใสๆเนี่ย เนี่ย ไม่บอกชื่อแล้วกัน เป็นใสๆเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม เราต้องมีสะระแหน่เนาะ ตัวเองอะนะ ต้องกิน ต้อง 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 ต้องทานสะระแหน่ สะระแหน่ เพราะว่ามันจะทำให้เลอ มันจะทำให้มีแก๊ส มันจะทำให้ตด มันจะทำให้ผายลม ขอประทานโทษค่ะ มันจะ มันจะทำให้เราผายลม แต่อีตัวที่มันเป็นราคาถูกเนี่ย มันเป็นตัวเลียนแบบตัวเนี้ย ตัวเนี้ย หน้าตาเหมือนกันเลย แต่แกะออกมา เอ๊ะ ทำไมกลิ่นไม่เหมือนกันกับที่เราเคยกินนะ ไอ้ตัวที่เรากิน กินอยู่เนี่ย ชื่อ ชื่อพูดิน ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยดีมาก เป็นของอินเดียน ตัวเนี้ยเป็นของอินเดียน เรากินแล้วเรารู้สึกว่ามันดีมาก กินปุ๊บเย็นมาถึงอกเลยเลย เย็นมาถึงอกเลยเลย แต่ไอ้นี่นะ บางทีนะ กินอาหารเย็นนะ กินไปหกเม็ดยังไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราจะโดนกับดักพวกเนี้ย เราสิ่งที่เราจะต้องจำไว้ที่สุดก็คือ ยาอะไรที่เรากินแล้วถูกชื่อเรา แล้วเขาให้เราบันทึกไว้ในชื่อโทรศัพท์ หรือเราเก็บฉลากไว้ หรือเราถ่ายไว้ ถ่ายรูปไว้เวลาไปซื้อ ถ้าไม่ใช่ แล้วเวลาไปซื้อตามร้านขายยานะ ร้านขายยาเขาก็จะมี แบ่งเขตแบ่งกันนะเซลล์ตัวนี้ก็จะกักถ้าพี่ซื้อตัวนี้ผมผมจะแถมอันนี้ถ้าพี่ซื้ออันนั้นผมเซลล์ที่มันเป็นเซลล์ขายยาแต่ละร้านมันก็จะให้ไม่เหมือนกันให้ผลประโยชน์และของแถมให้กับร้านยาไม่เหมือนกันดังนั้นพอเวลาเราไปซื้อเนี่ยพี่คะหนูอยากได้อ่าพูดินฮาร่าที่มันเป็นเนี่ยเนี่ยแบบนี้นะคะ ถ้าพี่มีอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่ามีเหมือนกัน ให้ระวังคำว่ามีเหมือนกัน เพราะว่าเขาอยากขายของเขา เหมือนกันค่ะเหมือนกันเลยเพราะว่ามันจะกินเหมือนกันเลยแต่มันกินออกมาแล้วมันไม่ได้หายมันไม่ได้ดีเหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้น เวลาเราซื้อของเนี่ยเวลาเราซื้อของไม่ว่าจะเป็นชุดชั้นใน ไม่ว่าจะเป็นชุดชั้นในหากแม่ค้าท่านไหนเนี่ยที่พี่หนูหนูจะวกกลับมาตรงนี้หากแม่ค้าท่านไหนเนี่ยเขาไม่มีไซส์ที่เขาที่คุณจะต้องใส่ได้เขาจะเผื่อไซส์ให้คุณแล้วคุณจะเดินโดนแต่ไซส์ใหญ่ๆ โดนแต่ไซส์ใหญ่ๆตัวหลวมๆบางคนบอกว่าพี่น้ำหนักแค่หกสิบสามแต่พี่ได้ใส่ร้อยห้าแล้วพี่ก็ใส่ร้อยห้ามาตลอด แต่เขาใส่ร้อยห้าเขาไม่เขาเขาก็รู้สึกเขาว่าเขารู้สึกว่าแบบเขาดีนะแต่พอเราบอกว่าให้พี่ลองใส่กระชับลงไปใส่ลงไปสักนิ้วนึงเล็กลงไปสักนิ้วนึงถ้าดีแล้วก็ใส่เล็กลงไปสักนิ้วนึง มันจะรู้สึกดีเพราะอย่าลืมนะคะการใส่ชุดชุดปรับสรีระถ้าใส่แล้วไม่ดีดดังตับ เนี่ยไม่ดีดดังตับไม่นวดไม่อะไรเนี่ย คุณจะไม่รู้สึกการ blend การนวด คุณจะไม่รู้สึกมันต้องดีดดังตับตับตับเข้าไปกับชุด พวกนั้นก็เหมือนกันดังนั้นเขาจะบอกว่าเอาแล้วทำไมคนขายที่พี่ไปถามซื้อก่อนที่จะมาเจอคุณกีกี้เนี่ยนะทำไมเขาให้พี่ใส่ไซส์ใหญ่พี่มันก็เหมือนร้านขายยาแหละมันมีอะไรมันก็ขายอย่างนี้ร้านขายยาเขาจะไม่บอกนะโอ้ถ้าพี่กี้จะ รับประทานเยอะขนาดเนี้ยเนี่ยรับประทานเยอะขนาดเนี้ยพี่กี้เนี่ยเข้าไปใน Shopee เลยไปซื้อวิตามินพวกนี้เลยเซนทรัมเนี่ยถูกกว่าอย่ามาซื้อของหนูเขาไม่พูดนะ เขาไม่บอกบุญเรานะ เขาจะบอกให้เราซื้อ อันนี้จนเราไปถามว่าเอาน้องทำไมน้องถึงขายแยกน้องทำตลาดอย่างนี้มันไม่เหนื่อยหรอร้านมันก็จะไม่ success นะทำไมไม่เอาอย่างนี้มาขายเงียบ มันก็ คือเขาอยากได้ขายเยอะๆแต่เขาไม่คิดหรอกว่าตลาดมันจะทำให้ความไว้ใจกับผู้ขายเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยจะไม่ไว้ใจจะไม่ศรัทธาคุณอีกเลยแล้วเขาก็จะห่างคุณจะเลิกซื้อยากับคุณยังมีแม้กระทั่งพลาสเตอร์ยา เราเป็นแผลระดับ ระดับแบบ เท่ากำปั้นเนี่ยเท่ากำปั้นที่ท้อง เพราะว่าเราโดนกระทะน้ำมันมันปุ๊บลวกใส่เรามันก็เป็นพองขึ้นมาเราก็จะต้องซื้อไอ้นี่มาแปะ พอเราไปซื้อปุ๊บเขาเอาสกอตเทป ที่อาบน้ำเนี่ยเล็กกว่านี้ครึ่งนึงเขาบอกว่าเนี่ยคือใหญ่สุด เราก็เลยบอกน้องเราบอกบอกน้องแม่บ้านเราว่าเอากลับไปเปลี่ยนมันไม่ได้ใหญ่สุดไม่ไม่ใช่อันนี้มันต้องมีใหญ่กว่านี้เขาเลยบอกว่านี่แหละคือใหญ่สุด เราก็เลยไลน์เข้าไปคุยกับลูกน้องเขาบอกพี่ร้านนี้เขาบอกว่าใหญ่สุดเราเลยบอกว่าไม่ได้ใหญ่สุดนะแบบเนี้ยไม่ได้เรียกว่าใหญ่สุดมันต้องมีใหญ่สุดกว่านี้ถ้าน้องไม่มี ไซส์ที่พี่อยากได้น้องคืนตังมาค่ะพี่ไม่เอาเดี๋ยวพี่ไปซื้อที่อื่นเดินไปอีกหน่อยมันมีจริงๆแล้วมันก็มีไซส์แบบแปะอาบน้ำได้แผลไม่พุพอง แบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาซื้อของเนี่ย คนขายเนี่ยเวลาเราปวดหลัง หรือเวลาเราปวดเข่าเนี่ยเขาไม่มีปลอกเข่าขายเขาจะไม่บอกนะว่า ร้านคุณกี้มีปลอกเข่า แล้วดีมากหรือเขาจะไม่บอกว่ามีปลอกเข่าแบบนี้หน้าตาอย่างนี้ให้ไปซื้อนะใน Shopee ก็มีลองไปหาซื้อตัวหนึ่งไม่กี่บาทถ้ามีมีปัญหาเรื่องเงินเขาจะไม่ดูหรอกว่าผู้หญิงคนนั้น แน่นอนค่ะว่าผู้ขายที่เขาไม่มีปลอกเข่าขาย เลยไม่มีทางที่เขาจะบอกเราหรือบอกบุญให้เราไปซื้อร้านอื่น เขาต้องบอกว่าใส่ถุงเท้าก็ช่วยได้ นั่นคือการขายแบบบิดเบือนความจริง ขายแบบไร้ ไร้ศีลธรรม การขายสินค้าแบบไร้ศีลธรรมเนี่ย มันเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่ามันมีมิจฉาชีพขายยังไงให้ดูเหมือนเป็นโจรขายยังไงให้ดูเหมือนแบบ แบบโดนมิจฉาชีพหลอกก็คือตัวเราเองต้องโทษตัวเราเองนะว่าเราไม่ยอมคิดเองยังมีพี่ๆอีกหลายท่านนะคือแบบ ถามหนูแม้กระทั่งว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่ควรถามคือหนูเจอเยอะมากพอหนูมาทำธุรกิจตรงนี้โดยเฉพาะธุรกิจของหนูเนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องซื้อซื้อมาขายไปขายบริการให้กับผู้ซื้อที่เป็นคุณแม่เกษียณ มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยังไม่เกษียณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เกษียณแล้วคือ หลายๆท่านเนี่ยไม่ยอมคิดเองหลายๆท่านจะชอบพูดว่า ก็เขาพาพูด นั่นมันถึงได้มี เรื่องของการโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะว่าหากเราไม่หาข้อมูลให้หรือเราไม่ยอมเสพอะไรให้กับตัวเองเลยเนี่ยเมื่อเราไม่รู้เราก็จะกลายเป็นผู้ไม่รู้และทำอะไรตามผู้อื่น จริงๆค่ะ ต้องยอมต้องยอมสละเวลาดูว่าเออยาตัวนี้มันดีไหมเข้าไปกดดูซิแล้วไปดูคลิปวิดีโอว่างๆในขณะที่ทำกับข้าวว่างๆในขณะที่รีดผ้าก็พักข่าวช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าดูคลิปวิดีโอที่คุณหมอชาวบ้าน ดูคลิปวิดีโอที่คุณหมอต่างๆอย่าดูแค่สามนาทีอย่าดูครึ่งครึ่งกลางๆดูไม่จบจะไม่เข้าใจ แล้วพยายามดูคลิปเกี่ยวกับสุขภาพดูคลิปอะไรที่กันมันมันเพื่อตัวเองจะได้ไม่ได้ให้เขาดูไม่ให้เขามาหลอกเรา หรือแม่ค้าที่เขาขายของอย่างหนูเนี่ยก็มีหลายท่านดูท่านอื่นด้วย ดูท่านอื่นด้วยค่ะว่าโจทย์เขาเป็นยังไงเขาทำโจทย์เป็นยังไงเขาทำโปรโมชั่นเป็นยังไงดูให้เข้าใจ ดูให้เข้าใจแม้กระทั่งว่าเออพอดูไปแล้วเนี่ย หรือลองด้วยตัวเองก็ได้ มันจำเป็นไหมที่จะต้องซื้อน้ำยาซัก จะไปเมืองนอกต้องส่งน้ำยาไปถึงอังกฤษ อยู่ประเทศอังกฤษมันเจริญขนาดนั้นนะใช้น้ำยาอะไรก็ได้จ้าลูก หนูแมวแมวคลอดแล้ว แมวคลอดแล้วจะงอแงถ้าเกิดไม่คุยกับเขาเขาเขาเครียด
รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว ลูกน้องแม็กค่ะ ลูกน้องแม็กลูกน้องแม็กฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนุชนุชจ้านุชมนุษย์ทุกคน
รู้แล้ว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 เอาเอาลูกเข้ากล้องด้วยเฉย โอ้ยเราต้องเอามาอยู่ใกล้ๆด้วยนะเดี๋ยวน้องจะงอแงเพราะมันจะเครียด มันอยากให้เราเลี้ยงลูกด้วยถ้าหนูหนูเดินไปชงกาแฟมันมันเดินไปกัดขาหนูเลยว่าหนีทำไม ทำไมไม่มาเฝ้าน้องอะไรอย่างเงี้ยมาเข้าเรื่องต่อ ก็เลยหนูก็เลยว่าเออเดี๋ยวนี้น่ะอย่าว่าแต่ธุรกิจใดๆเลยหนูไปซื้อโทรศัพท์ เครื่องนี้ เครื่องนี้หนูไปซื้อ หนูเข้าไปซื้อในร้าน True ร้าน True ก็จะบอกเลยนะว่า สองร้อยห้าสิบหก เอาตัวท็อปพอเราบอกว่าเอา Apple iPhone เนี่ยนะเอา iPhone เอาตัวท็อปสองร้อยห้าสิบหก เอ้า ทำไมถึงสองร้อยห้าสิบหกตัวท็อปตอนนี้มัน อ่าตัวท็อปตอนนี้ มันไม่ใช่หนึ่งเทราไบต์เหรอเขาจะบอกเลยนะว่าไม่มี แต่เขาไม่พูดเลยนะว่าพี่ถ้าพี่อยากได้หนึ่งเทราไบต์พี่ต้องไปซื้อร้าน Apple เขาไม่พูด นั่นคือเขาจะไม่ยอมบอกบุญเราเลย เราต้องใช้วิจารณญาณแล้วเราอย่าอย่าเชื่อคนขายทั้งหมดให้เราพิมพ์เข้าไปเลยว่าถ้าต้องการซื้อ Apple มือถือ Apple iPhone เครื่องละ เจ็ดหมื่น ปุ๊บพิมพ์ขึ้นไปเลย มันจะบอกเลยว่าไปซื้อที่ร้าน Apple เท่านั้น จบ อาเมน จริง พี่ทุกคนจะบอกว่าทำไมเวลามาซื้อชุดชั้นในซัมมิตหรือชุดปรับสรีระกับคุณกี้คุณกี้ให้ใส่หลุมหลัวไอ้คุณกี้ให้ใส่ คับคับ หนูไม่เคยให้ใส่คับคับแน่นๆอย่ามายัดขี้ใส่หนู หนูไม่เคยให้ใส่รัดรัดอย่ามาโยนขี้ใส่หนู หนูให้ใส่พอดีตัว เพราะว่ามีหลายท่านก็บอกว่าเนี่ยเวลาซื้อชุดชั้นในซื้อชุดปรับสรีระเนี่ย เซลล์ขายทุกคนเขาบอกว่าถ้าใส่รัดมากๆเนี่ยมันจะทำให้อึดอัดมันจะทำให้จุกก็นั่นไงแล้วใครสั่งใครสอนให้ใส่รัดล่ะคะไม่ใช่ดิฉันแน่นอนดิฉันให้ใส่พอดี แต่ดิฉันก็ไม่ได้เน้นให้ใส่ยานคุณอย่าลืมนะการนวดการอะไรเนี่ยนวดดิดังตับตับตับเนี่ยมันจะเป็นการเบลนการกดการนวดมันมีการคืนตัวการเด้งกลับการสปริงตัวกลับของชุดของผ้าที่เป็นพลัง power net ผ้าตะข่าย ของชุดชั้นใน เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรน่ากลัวหนูไม่เคยสั่งสอนหรืออบรมหรือแนะนำลูกค้าหรือยัดเยียดหรือสอนให้ลูกค้าใส่อะไรที่มันคับ ไม่ใช่หนูค่ะหนูให้ใส่พอดี หนูให้ใส่พอดีเท่านั้น ดังนั้นเนี่ย แล้วทำไมไปซื้อกับทีมขายเนี่ยเขาจะชอบให้ใส่หลวมๆนี่คือสิ่งที่หนูพูดแล้วพูดอีกว่ามันเป็นกับดักมันเป็นการวางยาคืออะไรการวางยาคือหนึ่งเจตนาที่หนึ่งเลยเขาไม่ต้องการที่มาจะบริการหลังการขายคุณหากเจอผู้สูงวัยหรือผู้ใช้มีปัญหามากเรื่อง เช่นเกิดมาพ่อแม่พี่น้อง บรรพบุรุษไม่เคยใส่ชุดชั้นในไม่เคยพาใส่ชุดชั้นในปรับสรีระเลยเคยใส่แต่หลวมๆอีลงตรงเตงยันยานเต็มเตงเตงเนี่ยก็จะไม่ชินแล้วก็จะไป complain เขานั่นคือคนขายเนี่ยเขาเลือกไว้แล้วว่าถ้ายายป้านี่พูดมากนะเขาสะกิดกันไว้เลยจัดให้มันหลวมๆเพราะ ดีกว่ามันมาหาเรื่องทีหลังให้มันใส่ยันยานไปไม่ต้องไปเอาจรรยาบรรณ เลย แต่ ถ้าเขาคิดว่าเขาอยากมีจรรยาบรรณเขาต้องมีไซส์กลางไซส์พอดีไซส์เผื่อบวกหนึ่งลบหนึ่งให้คุณลองนั่นคือแม่ค้าที่มีศีลธรรมยอมที่จะหา ซื้อ สินค้า test มาให้คุณลองใส่นั่นคือการขายแบบมีศีลธรรม อันที่นี้และอีกอันที่สองก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้รับการวางกับดัก ผู้ที่สมัครเป็นทีมขาย Summit ก็มักมักจะไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ทั้งหมดมักก็มักจะไปโดน หัวหน้าทีมหรือแม่ขายที่ ไม่มี ประสบการณ์และไม่มีปัญญา ที่จะช่วยสอนชี้นำอย่างถูกวิธี หรือเป็นผู้นำเป็นขุนทัพเป็นขุนพลชี้นำอย่างถูกวิธีว่าให้สต็อกสินค้าตัวไหนในการที่จะขึ้นตำแหน่งในการที่จะขึ้นยอด เขาจะแนะนำกันให้กันซื้อใหญ่ๆพอซื้อชิ้นใหญ่ๆไปแล้วเนี่ยไซส์ใหญ่ๆไปแล้วพอมาเจอเราที่เป็นไซส์กลางอ่ะอย่างเช่นตัวหนูเนี่ยนะหนักเจ็ดสิบ ตอนเช้าหกสิบเจ็ดตอนเย็นเจ็ดสิบตอนเช้าหกสิบแปดตอนเย็นเจ็ดสิบ หกสิบเจ็ด หกสิบแปดตอนเย็นเจ็ดสิบเนี่ยหนูจะเป็นอย่างนี้น้ำหนักหนูเนี่ย หนูควรจะใส่อยู่ที่ไซส์เก้าสิบห้า แต่ใครที่น้ำหนักตัวใกล้หนูเขาบอกว่าทำไมพี่น้ำหนักตัวเท่าคุณกี้เตี้ยเท่าคุณกี้ตันเท่าคุณกี้ทำไมพี่ไปซื้อเขาให้พี่ร้อยห้า เพราะว่า โดยส่วนใหญ่จะตันจะตุนไม่ใช่จะตันจะตุนสต็อกสินค้าไว้เฉพาะไซส์ใหญ่ๆพอเขาตุนสต็อกสินค้าเขาตุนไว้ไซส์ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เราไปซื้อไซส์อื่นเพราะเขาอยากได้ทุนเขาคืน เขาอยากควักเขาอยากได้ทุนเขาคืนเขาก็จะพยายามจัดออเดอร์ให้คุณเอาตัวนี้ไปเขาก็จะบอกให้คุณใส่พอดีกึ่งหลวมมันก็เป็นการวางการวางยาอีกชนิดหนึ่งซึ่งเขาจะไม่พูดความจริงมันเป็นการบิดเบือนความจริง แต่ถ้าเขาจะมี ศีลยะศีลธรรมจริยธรรม เขาก็จะบอกว่าก่อนที่จะใส่เนี่ยลองดีลองดูดีไหมคะลองทั้งเก้าสิบห้าลองทั้งร้อยลองทั้งร้อยห้าลองสามไซส์เลยเดี๋ยวเอาของตัวอย่างหรือของมือสองที่ใช้แล้วมาให้ลองนะคะ นั่นคือแม่ค้าที่มีสปิริต แต่การซื้อของที่มาให้ลองมันก็ต้องใช้ตังค์อีกนั่นแหละดังนั้นเนี่ยมันต้องดูก่อนว่าคุณไปเจอผู้ขายเนี่ยที่วางกับดักที่ขายแบบไม่ใช่มืออาชีพและขายแบบเป็นมิจฉาชีพ นั่นแหละที่หนูจะซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณมาเจอแม่ค้าอย่างหนูที่มีความเป๊ะเวอร์ และหนูเนี่ยก็มีทุนพอที่จะให้คุณลองให้ถูก ดังนั้นเนี่ยคุณก็จะมักจะเอาคำพูดของของผู้อื่นหรือผู้ที่คุณไปประสบพบรู้จักเขาตั้งแต่ครั้งแรก beginning เนี่ยมาคุยกับหนูว่าทำไมเขาถึงให้ใส่หลวมๆนี่คือคำตอบเพราะว่าเขาไม่ได้ตุนไซส์ที่คุณใส่ได้แต่เขาอยากจะขายของเพื่อเอาทุนเขาคืน หากคุณพูดว่าไม่เอาหรอกจะเอาไซส์ที่ดิฉันใส่ได้ดิฉันถามคุณกี้มาแล้วว่าดิฉันหนักเจ็ดสิบดิฉันใส่แค่เก้าสิบห้าเขาจะบอกไว้ว่าไม่จริงไม่จริงคุณต้องใส่พอดีกึ่งหลวมแล้วเขาไม่ให้ใส่รัดๆจริงๆดิฉันไม่ได้สอนให้ใส่รัดๆเข้าใจตรงนี้หรือยังเริ่มตามทันแล้วใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนี้มันคือกับดักถ้าเราใช้ชีวิตในโลกนี้และเราไม่ยอมศึกษาไม่ยอมเทสไม่ยอมอ้าปากไม่ยอมช่วยตัวเองว่ามีชุดให้ลองไหมเอาชุดมาให้ลองก่อนราคานี้ต้องมีชุดลอง คุณรอด คุณอยู่ได้ ในโลกนี้ ไม่ได้มองหรอกเขาไม่มีทางมองหรอกว่าคุณลูกค้าท่านนั้นน่ะจะมีกำลังซื้อผลิตภัณฑ์ที่เขากำลังจะนำเสนอหรือเปล่าเขาไม่ได้มองเขามองแต่ว่า ผลประโยชน์ที่เขาจะได้แล้วเขาจะพูดโน้มน้าวทุกอย่างเพื่อให้คุณซื้อเขาจะบิดเบือนแล้วเขาจะปกปิดเขาจะไม่พูดว่า โอเค ในหลักของความเป็นจริงในในในเรื่องจริงเนี่ยมันมีตัวอื่นสำรองน่ะหากคุณพลาดและคุณปฏิเสธเขาตรงนี้แล้วคุณเดินไปอีกนิดนึงเนี่ยคุณจะเห็นของที่ถูกกว่าเขาจะรีบปิดการขายคุณทันทีเขาจะรีบพูดหรือทำยังไงให้คุณอึดอัดหรือทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้คุณซื้อมันก็คือกับดักอีกชนิดหนึ่งแล้วกับดักอีกชนิดหนึ่งเนี่ยมันต่อยอดมาตั้งแต่ความที่ผู้ขายเนี่ยได้รับกับผลกระทบและกับดักจาก ผู้แนะนำหรือผู้ที่เขาไปสมัคร ขายอีกก็คือหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมก็วางกับดักตัวเขามาก่อนเขาอะโดนมาต่อหนึ่งแล้วคือหัวหน้าทีมเนี่ยก็จะกับดักเขาด้วยการที่ว่า แบบว่า ล้างสมองเขาให้เขาซื้อไซส์ที่ขายยาก เพราะ คนน่ะมันไม่ได้โชคดีทุกคนมันก็จะไปเจอหัวหน้าทีมสั่งกระบวยเมื่อมันไปเจอหัวหน้าทีมสั่งกระบวยหัวหน้าทีมพวกนั้นเนี่ยก็จะบอกให้เขาสะสมและตุนสินค้าที่ขายยากๆพอตุนสินค้าที่ขายยากๆเป็นไซส์ที่ขายยากไม่ใช่ไซส์ที่คนอื่นเขาใช้เพราะว่าต้องการให้ใส่ไซส์หลวมๆโดยที่ว่าทำไมมาซื้อกับร้านคุณกี้คุณกี้บอกให้ใส่พอดีตัวอืม แต่ว่าไปซื้อกับคนอื่นหรือไปซื้อกับทีมขายเขาบอกว่าให้ใส่หลวมๆถึงจะดี นะมาใส่คุณกี้คุณกี้ไม่ใช่ให้ใส่พอดีตัวนะคะเท่าที่ฟังดูน่าจะเป็นฟิตฟิตหนูอย่ามาโยนขี้ใส่หนูหนูไม่เคยให้ลูกค้าใส่ฟิตหรือใส่แน่นหนูให้ใส่พอดีตัวการใส่พอดีตัวเนี่ยจะทำให้พอดีและกระชับแต่ถ้าใส่แน่นหนูไม่เคยแนะนำหนูไม่เคยแนะนำหรือเสนอสินค้าที่เป็นลูกค้าสินค้าใส่แน่นลูกค้าท่านไหนที่มาซื้อของร้านเราเราจะมีชุดให้ลองด้วยซ้ำ เราบอกอ้าวคุณกี้ถ้าอย่างนั้นน่ะคุณกี้บอกว่าบางทีก็ต้องแบบอาจจะเจอของถูกกว่าหรือของแพงกว่าหรือของเลียนแบบหรือของเทียบรุ่นถ้าอย่างนั้นน่ะสินค้าของคุณกี้เนี่ยผลิตเป็นบองโวยาชออกมาเป็นตัวหน้าตา ออกมาเกือบจะเลียนแบบบริษัทซัมมิตเนี่ยคุณกี้คิดว่าของคุณกี้เนี่ยมันจะดีเหมือนเขาไหมคุณกี้คิดว่าของคุณกี้เนี่ยเป็นการยัดเยียดสินค้าไหมคุณกี้คิดว่าของคุณกี้เป็นการที่จะแบบว่าทำการตลาดและการบิดเบือนความจริงไหม วิธีง่ายนิดเดียว เข้าไปดูใน Shopee ใน Shopee เนี่ยร้านของหนู ราคาและยอดขายมันแหกตาลูกค้าไม่ได้ ลูกค้าจะเข้าไปดูเลยว่ายอดขายมันจะมีแล้วยอดขายต่อเดือนมันจะเขียนขึ้นเลยว่า คุณจะเข้าไปดูในถุงเท้าคุณจะเข้าไปดูในถุงน่องแล้วคุณจะเข้าไปดูในถุงน่องบองโวยาชคุณจะเข้าไปดูในชุดคุณจะเห็นยอดขายของร้านเราเลยค่ะว่า มัน มันต่างกันแค่ไหน เมื่อคุณเห็นยอดขายต่างกันเท่านั้นอันนั้นยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ สิ่งที่ตัดสินใจได้ดีที่สุดที่จะช่วยทำให้คุณเปิดกะโหลกขึ้นมาและตาสว่างขึ้นมาคือคอมเมนต์ คือคอมเมนต์ใต้กระทู้หรือคนที่ติดรีวิวว่าสินค้าของเราเนี่ยที่เราเอามาทำโปร สี่พันเก้าร้อย เนี่ย มันเป็นสินค้าถุงน่องเนี่ยดีไหมเข้าไปดูแต่ละหน่วยเลย ราคาถุงน่องเท่านี้แล้วดูผู้ซื้อเขารีวิวว่ายังไงเขาวิจารณ์ว่ายังไงไปดูถุงเท้าจริงว่าเขารีวิวว่ายังไงเขาวิจารณ์ยังไงคุณจะเห็นรีวิวผู้ใช้จริงเลยคุณจะเห็นเลยการจะดูสินค้าพี่กี้คะ หนูไปดูสินค้ายี่ห้ออื่นมามันมียี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ อย่ามาถามหนูเลยค่ะ คุณค้นในอินเทอร์เน็ต ถ้าชื่อนั้นมันดังจริง หนูเห็นเขาเอาไปออกรายการทีวีนะมีดาราดังๆมาสัมภาษณ์นะเป็นรายการเขาซื้อโฆษณาค่ะ คนที่สัมภาษณ์เนี่ยเขารับจ้างพูดคุณต้องซื้อโฆษณาเขาเรียกว่า tie-in นะคะเมื่อคุณซื้อโฆษณาคุณเมื่อคุณมีเงินมีปัญญามีกำลังเงินเนี่ยจ่ายค่าโฆษณาไปตุ้มหนึ่งเนี่ยคุณจะมีที่ยืนทางสังคมทันที ที่ยืนของคุณจะมาสปอตไลท์จะลงที่คุณป้าง วาบ คุณจะดูสวยทันทีคุณจะดูแบบ finale คุณจะดูองค์ลงทันทีหากคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งที่บอกว่าชุดชั้นในชุดละห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ยคุณจะดูสวยทันที คุณจะดูองค์ลงทันทีเพราะว่าคุณจ้างพวกนั้นพูดเขาซื้อโฆษณาเขาซื้อเขาซื้อสปอตไว้แล้ว ดังนั้นเนี่ยเขา เมื่อเขาซื้อโฆษณาไว้แล้วเนี่ยเขาจะเขาจะมีแสงสปอตไลท์จะลงที่เขาวาร์ปเขาจะแบบเป็นเจ้าหญิงเดินมงลงมงลงมาเลยค่ะ ดังนั้นวิจารณญาณที่เราจะดูรู้ว่ามันดีหรือไม่ดีคุณจดชื่อยี่ห้อนั้นไว้ค่ะ แล้วเอาชื่อยี่ห้อนั้นไปพิมพ์ใน Google แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะว่ายี่ห้อนี้มันมีในโลกและมันดังอย่างที่มันโฆษณาไหม แค่นั้นเอง เช่นกันยี่ห้อของหนูด้วยค่ะ คุณเอาชื่อยี่ห้อของหนูนะไปพิมพ์แล้วก็ไปดูไปดูโฆษณาในโลกไปดูใน Shopee ไปดูใน Lazada ไปดูผู้ใช้จริงอย่าถามแม่ค้านะคะลูกค้าบางท่านเนี่ยถามว่ามันจะดีเหมือน Summit ไหม หนูไม่พูดนะเพราะว่าถ้าหนูพูดมากมันจะดูเหมือนหนูเนรคุณ เข้าใจไหม มันจะดูเหมือนหนูเนรคุณเพราะว่าหนูเติบโตมีวันนี้ได้กินข้าวมีเงินซื้อข้าวกินมีเงินซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ซื้อทางซื้อตึกเนี่ย หนูเนรคุณไม่ได้หนูไม่สามารถพูดกดลงไปให้เขาได้เพราะว่าหนูทำตลาดสองตัว ตลาด Summit หนูก็ทำตลาดที่เป็นแบรนด์ของหนูหนูก็ทำใครชอบ Summit หนูก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นให้หนูพูดโจมตียี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งหนูทำไม่ได้ค่ะ มันเหมือนหนูไม่อยากเนรคุณ หนูทำไม่ได้ดังนั้นเนี่ยลูกค้าโปรดกรุณาเปิดโลกและแหกตาตัวเองเนี่ยให้ตัวเองรู้สึกตาสว่างเข้าไปอ่านคอมเมนต์และรีวิวผู้ใช้จริงบางท่านบอกว่าไม่มีเวลาอ่านแล้วส่งไม่อ่านไม่มีเวลาอ่านรู้ไหมหนูไม่ตอบเลยคุณไม่มีวาสนาค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมทำไมหนูถึงไม่ตอบต่อให้คุณไม่อยากซื้อกับเราคุณไปซื้อเถอะไปหาทั่วประเทศเถอะมันไม่มีใครเป็นบ้าเป็นผีบ้าเหมือนหนูมาทำโปรอย่างนี้หรอกมันไม่มีใครซื้อให้ชุด Summit ลักสภาพเกรด เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วได้ครบชุดคือ bodysuit ได้กางเกงมันไม่มีใครทำมันต้องเป็นคนที่แบบว่าที่สุด อย่างหนูในประเทศไทยไม่มีใครคิดโจทย์นี้ได้ ไม่มีต้องเป็นโจรอย่างหนูนี่แหละถึงจะคิดโจทย์นี้ได้ต้องเป็นคนที่แบบว่าหัวใสชะปีหน้าอาจจะไม่มีหมวกใส่แล้วหัวจะแหลมมัน หัวจะแหลมอ่ะ อืมเหมือนหัวลิงอ่ะเป็นอย่างนั้นเลยเพราะอะไร เพราะว่าโจทย์เนี้ยมันไม่มีใครคิดได้โจทย์ที่แถมถุงน่องเกรดเดียวกันหน้าตาดีคุณภาพดีและ มีคนรีวิวมีคนชมมีคนสรรเสริญใน Shopee ใน Lazada เยอะมีคนชมใน YouTube และและลูกค้าที่มาสรรเสริญที่มาชมเนี่ยเป็นผู้ใช้จริงอย่าลืมนะคะส่วนใหญ่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่สูงวัยและท่านเนี่ยอนุญาตให้หนูเนี่ยเอาวิดีโอมาแชร์เพื่อเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจซื้อดังนั้นเนี่ยให้ลูกค้าใช้วิจารณญาณของตัวเอง คิดด้วยวิจารณญาณของตัวเองว่าทำไมหนูถึงให้ใส่กระชับ ไม่ใช่รัดนะอย่ามาโยนขี้ใส่หนูหนูไม่เคยสอนให้ใครใส่รัดให้ใส่พอดีตัว แต่การใส่พอดีตัวเมื่อเสื้อมันดีดดังตับตับเนี่ย มันเด้งมันสปริงตัวกลับได้ก็คือการเด้งดึงเด้งดึงของลูกเทนนิสลูกฟุตบอลเมื่อนวดเข้าไปในตัวมันจะมีการนวดการทำให้ circulation เรียกว่าการหมุนเวียนของเลือดมันจะดีแต่ถ้าคุณใส่หลวมไม่ได้เกิดอะไรเลยคุณเอาเงินไปเก็บเงินซื้อข้าวกินดีกว่าหนูบอกได้เลยดังนั้นนี่คือเหตุผลว่าหนูมาพูดโน้มน้าวหนูมาพูดอธิบายว่าการที่หนูเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ย หนูคงไม่ปัญญาอ่อน ที่จะโทรไปบอกโรงงาน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกี้นะคะ ช่วยกรุณาอย่าผลิตสินค้าดีเหมือนยี่ห้ออื่นนะคะ เอาแค่บอกบอก นั่นมันปัญญาอ่อนมากค่ะ คงไม่ใช่หนูหรอกค่ะ เวลาหนูเนี่ย คือเรามีตังค์แล้วอะเวลาเราจะสั่งให้คนผลิตสินค้า เราจะต้องบอกว่า พี่คะ ช่วยทำยังไงก็ได้ที่เราจะเป็นควีนแล้วเตะทุกคนออกไปจากระบบให้ดิฉันดังและเกิดอยู่คนเดียว มันต้องอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเจ้าของแบรนด์ เจ้าของแบรนด์ทุกคนเนี่ยเขาอยากจะทำทั้งนั้นแหละให้มันดี เพราะฉะนั้นอย่ามาถามหนูเลยค่ะ มันจะทำงานเหมือนกันไหม คุณไม่ได้ซื้อเครื่องซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า มันจะดีเหมือนกันไหมอย่ามาถามหนูไปดูรีวิว หัดอ่านหาคำตอบเอาเองค่ะ เพราะบางครั้งถามว่าดีเหมือนกันไหมหนูไม่ตอบเลยนะ หนูไม่ตอบแปลว่าคุณไม่มีวาสนากับเราค่ะ ไม่มีวาสนาจริงๆ แค่นั้นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ